สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าพามาดูบอนสีนะคะ วันนี้เรามีแสงจันทร์นะคะ มาปล่อยนะคะ สวยมาก กระถางหกนิ้ว ห้านิ้ว หกนิ้ว นี่นะคะ มีจำนวนนะคะ แม่ค้าปล่อยที่ กระถางละ เท่าไหร่ดี สองร้อย นะคะ สองร้อย สวยมากค่ะ ล้นกระถางแล้วนะคะ นี่นะคะ แสงจันทร์ กระถางละสองร้อยนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ มีจำนวนค่ะ นี่นะคะ ทางนู้นก็จะเป็นแม่พันธุ์ค่ะ นี่ค่ะ มีจำนวนประมาณยี่สิบ กว่ากระถางนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะ ทิ้งเบอร์โทร แอดไลน์มาไว้ให้นะคะ นี่นะคะ กระถางละสองร้อยนะคะ ถ้าต้นเล็ก กว่านี้นิดหน่อยก็อยู่ที่ร้อยแปดสิบนะคะ นี่นะคะ แสงจันทร์ค่ะ